สวัสดีครับครูโต้งครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเห็น
วันนี้เหงื่อแตกเลยครับเนี่ย
เหงื่อแตกนี่คือ
วิ่งแก้บนครับ
ไม่ใช่นักมวยแก้บนนะ
ไม่ครับ <laughs> ไม่รู้ว่านักมวยบนด้วยหรือเปล่าครับแต่อาจารย์บนไปก่อนครับ
เป็น อาจารย์แก้บน อ๋อแล้วอาจารย์บนไว้กี่รอบอะ
3 รอบครับวิ่งรอบ
วิ่งไปทีราบเนิน
สนามมวยราชดำเนินครับ
อ๋อเป็นไงวันนี้เห็นฟอร์มของลูกศิษย์
วันนี้ก็ตามแผนครับวันนี้ก็คือ ดูจากทรงยก2เห็นเขา เหี่ยวลงไปครับ
ก็ไม่ค่อยดีนะยกสองนะ
แล้วเดินบดไปครับครับผม
อ๋อก็คือตั้งใจมาเดินอยู่แล้ว
ตั้งใจมาเดินตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
อ๋อ ยกแรกเราแพ้เขา2-1เสียงตอนนั้นคิดยังไง
ก็ออกไหนก็ได้ครับ
ไม่น่าเกลียดเนาะ
ไม่น่าเกลียดครับ
พอยกแรกแพ้ยกสองสั่งเดินเลย
ใช่ครับ
พอเดินแล้วก็ทำได้
เบียดคืออาวุธ ของเราจะดูดีกว่า ทีต่อทีครับลูกเกี่ยวลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วจังหวะยกสามนี่จังหวะนั้นเนี่ยซ้อมมาเลยไหม
จังหวะนั้นผมบอกว่าออกไปแล้วมีหมัดกิ้มด้วยกิ้มท้องกิ้มหน้าด้วย ตอนออกไปยก3นะครับพอดีเด็กเกี่ยวขาได้ก็เลยขึ้นบนก่อน
ลูกตวัดก้านคอเนี่ยเห็นบ่อยเหมือนกันนะ
ก็เลย ครับ เห็นบ่อยครับ
ไม่ใช่ฟุกแน่นอน
ไม่ใช่ฟุกครับผม
<laughs> ทั้งไอ้คู่แฝดอ่ะขุนศึกน้อย
<laughs> ใช่ครับ
ก็เก่งลูกนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
พอจังหวะพอเขาหล่นลงไปแล้วลุกขึ้นมาไม่ไหวอาจารย์คิดยังไงตอนนั้น
แล้วก็บอกว่าร้านแตกแน่ครับ
<laughs> เพราะ
ร้านแตกแน่ครับ
ว่าชนะน็อกได้ล้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้โหแล้วก็สมใจเลย
วันนี้ตั้งใจมาด้วยครับเด็กก็ตั้งใจฟิตซ้อมครับ
วันนี้โดยรวมแล้ว พอใจผลงานขนาดไหนหรือมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขไหม
ก็ไม่มีครับก็คือจบแมตช์นี้ก็เราคิดเป็นแมตช์ต่อแมตช์นะครับ
ต่อค่อยว่ากัน
ก็คือไม่ต้องนะครับแต่กับคนนึงอาจจะเป็นแบบนึงแต่กับคนนึงอาจจะเป็นแบบนึงประมาณนี้ครับ
อ๋อวางแผนไฟต่อไฟ
ครับ
ก็วันนี้ได้รางวัลอะไรบ้างครับ
แล้ว ก็มี ชนะน็อกได้1 ล้านนะครับ แล้วก็
ค่าตัว
ค่าตัวครับ
เท่าไหร่เขาบอกปะ
ค่าตัวน่าจะ
100,000
ไฟที่แล้วได้110,000ตอนนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นครับ
อ๋อโอเคก็ประมาณนี้โอ้แล้วยังไงเนี่ย
ก็มีอัดฉีดจากพี่ๆครับพวกพี่อันพวกอะไรนะครับ
อ๋ อมี
ครับ
แต่ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ครับผม
แล้วอย่างนี้คิดว่าจะหาคู่ยากไหม118เนี่ย
ก็น่าจะยากแล้วครับ
ใช่ไหม
น่าจะเพิ่มเวทขึ้นมาครับ
เด็กมันโตหรือยังอาจารย์อยู่กับมันเนี่ยคิดว่ามันโตขึ้นไหม
อัพ ตอนนี้ไฟนี้นี่ ตอนแรกผมว่าน้ำหนักปล่อยมัน58 59ไฟนี้ลดลงเหลือ57กว่า
อ้าวกลายเป็นน้อยกว่าเดิมอีก
คือซ้อมดีน้ำกล้ามเนื้อมันยืดลงมา
อ๋อ ซ้อมดีมันก็ลดเหงื่อก็ออกเยอะ
ครับ ครับ
ก็เท่ากับว่าเวทเนี้ยก็คือต้องได้ต่อยได้อีกนานอยู่
ต่อยได้117ก็ต่อยได้ครับตรงนี้
อ๋อ โอ้แล้วอย่างเงี้ยคิดกลัวไหมกลัวเรื่องหาคู่ชกยากไหม
ก็ไม่กลัวครับอยากให้เก่งไปเรื่อยๆครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วอาจารย์มองว่า
ถ้าชกมวยอยู่ต้องมีคู่ชกครับถ้าชกมวยอยู่ครับ
อาจารย์มองไหมว่าใครเล็งๆไหมว่าแบบพอจะเจอกันได้อะไรเงี้ยคิดว่ามีใครบ้าง
ตอนนี้ก็เห็นฝั่งเกียรติเพชรเขาบอกว่าวันชัยน้อยครับผม
วันชัยน้อย
แต่ผมก็ยัง
แชมป์ร้อย แชมป์ช่องเจ็ด
ไม่แน่ใจหรอกครับ
อ๋อ
ครับ
นาดากะ
น่าจะกาดนี่น่าจะเล็กครับน่าจะ
ถ้าเขาปล่อยขึ้นมาสัก117 ต่อยได้ไหม
ก็โอเคครับ
เราบีบลงไป117
ได้ครับได้
ได้เลยนะ
โอเค
ถ้ามีใครอีกพลังใหม่เมที
พลังใหม่เมทีน่าจะใหญ่กว่า
นะใช่ไหมเขา119 20
ครับ
เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกัน เพราะว่ายังไงก็ต้องทำการบ้านไฟต์ต่อไฟต์
ครับ
อาจารย์ฝากขอบคุณแฟนคลับ FC หน่อยครับอาจารย์
ก็ฝากขอบคุณแฟนคลับ FC บุญเซียนแฝดกระนวนด้วยครับที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับ แล้วจะทำผลงานให้ดีแบบนี้ตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับ
ถามนิดนึงอาจารย์
ครับ
ขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยเนี่ยซ้อมที่อำเภอกระนวนขอนแก่น
ครับ
อาจารย์ดูแลเองหมดเลย
ดูแลครับ
คือเป็นค่ายเล็ก ๆ ไม่ต้องใหญ่อะไรมากมาย
ถ้าเด็กมีรายการก็เท่ากับผมมีรายการด้วยครับเพราะว่าต้องฝึกซ้อมต้องดูแลทุกอย่าง
คืออยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ตั้งแต่
ก็มีคนชมว่าโอ้โหค่ายเล็กนิดเดียวแต่ว่าคุณภาพเนี่ยสู้กับค่ายระดับใหญ่ ๆ ระดับประเทศได้เลย อันนี้อาจารย์รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีใจครับผมที่มีคนชมครับก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผม
ครับ ครับผม
ครับ
มีใครไหมนอกจากแฝดมีใครไหมนักมวยในค่าย
ก็จะมีเอาพี่ๆไปช่วยปล้ำครับพี่เดย์พวกเพชรสุวรรณพวกอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ เอาไปช่วยปล้ำ
บอสก็ส่งไปช่วยปล้ำครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
ครับ